เพื่อนดูนะครับ คนเยอะมากเลย นี่ผมขึ้นมาตรงด้านนี้ครับผมจะลงไปแล้วถ่ายมุมสูงให้ดูอีกรอบ นะให้ดูมุมสูงนะครับว่าคนเยอะขนาดไหนครับ น่าจะมีซุปเปอร์สตาร์มา เยอะขนาดนี้นะเพื่อนเดี๋ยวให้ดู ผมก็จะเดินออกแล้วนี่คือทางออก ทางด้านลานน้ำพุนะครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากมาก เราลองมุมออกมาก่อน มีเสียงอยู่ทางด้านนู้นครับน่าจะอยู่ด้านประตูนู้น
这个是什么 B 什么 B 什么 F？那应该是 B C。
แล้วทางนี้ครับเดินไป สยามเซ็นเตอร์ผ่านทางนี้ นี่นะครับทางที่จะเดินไปสยามเซ็นเตอร์ ส่วนเมื่อกี้ของเขาคงมี ซุปเปอร์สตาร์ครับเป็น นักร้อง เยาวรุ่น ครับ มาถึงหน้าสยามเซ็นเตอร์นะ ตอนนี้ก็พวกนี้ นะครับคน เขาบอกว่ามหาศาลจริงๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับตั้งแต่ชั้นบนอันนี้อยู่ในสยามเซ็นเตอร์นะครับ ชั้นบนชั้นล่าง จะบอกว่าน่าชื่นชม อันนี้ผมเดินจากข้างล่างขึ้นมาดูข้างบน ก็แน่นอยู่วันนี้ นะครับดูนะครับ อันนี้ครับให้ดูอีกรอบนะครับออกมาตรง ที่เขามีคอนเสิร์ตกันนะครับ เดี๋ยวจะย้อนขึ้นไปใหม่ เราไป นี่ครับเมื่อกี้ลงมา นี่คือวัยรุ่นนะครับ แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดเขายังถามใครไม่ได้ว่า ครับว่านี่คือ แฟนคลับของซูเปอร์สตาร์นะครับที่มารอดูกันที่ผ่านวันนี้ ก็เอามาฝากกันก็ลองไปดู ตอนนี้เดี๋ยวจะหารายละเอียดสักนิดหนึ่งว่า ศิลปินนี้เขาชื่ออะไร จากที่สอบถามนะครับก็เป็น แฟนคลับของวงบัสมีอีก2คน ที่มาในวันนี้ครับทำให้น้องๆวันนี้เขามารอกัน เยอะมาก ซึ่งวงบัสนี้ก็คงจะโด่งดัง และนี่คือ เป็นที่ที่ทำให้ ผู้คนน้องๆมารวมกันได้ขนาดนี้นะครับก็คือ